และนี่ก็คือวงล้อเปลี่ยนผลฟาร์มทุก 50 เวลใน Blox Fruits และนี่ก็คือผลที่แพงที่สุดในวงล้อนี้ นี่ก็คือตัวละครของผมนะครับเลเวล 700 แล้วจะฟาร์มตั้งแต่เลเวล 700 ไปถึง 1,500 นะครับ เดี๋ยวเราหมุนวงล้อเพื่อเปลี่ยนผลปีศาจกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นผลแม็กบ้าอยู่นั่นเองนะครับ ก็ต่อจากเดิมเลยนะ เอาละและตอนนี้นะครับเราได้อยู่ในวงล้อสุ่มผลปีศาจเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับว่าผลแรกที่ผมจะใช้ฟาร์มเนี่ยผมจะได้เป็นผลอะไรนะ โอเค เดี๋ยวสุ่มเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ ขอให้ได้ผลดีๆนะครับ เพราะว่าโลก2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟาร์มยากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้เป็นผลสายฟ้านะโอเคครับทุกคนเราได้เป็นผลสายฟ้านะครับทุกคนนี่ก็คือผลปีศาจทั้งหมดนะในวงล้อเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ในตัวผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราหมุนวงล้อเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนผลนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่อยากรู้นะครับว่าผลปีศาจพวกนี้มาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอไว้ให้นะครับจิบไปเลยงำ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 โอเคดีนะครับผลสายฟ้าผลนี้เป็นผลโลเกียนะแต่ว่า mastery เนี่ยก็คือมีแค่หนึ่งเอง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ผลสายฟ้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ รับเคสเรียบร้อยครับ เปิดฮาคีพร้อมบวก เดี๋ยวลองลากดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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 มีพุ่งชนนะโอ้ย เฮ้ยผมจะตาย หลบครับหลบปา skill ไปก่อน โอ้แล้วแบบ mastery เราไม่มีเลยอ่ะ คือใช้ได้แค่ skill เดียวมันฟาร์มยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ทุกคนดู mastery ของผลสายฟ้าดิ คือแต่ละ skill เนี่ยใช้ mastery อย่างเยอะเลยอ่ะ mastery ผลสายฟ้าผมก็อยู่ที่ 160 แล้วนะ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับทุกคนผลสายฟ้าเนี่ยคือใช้ฟาร์มยากมากๆเลยนะ รู้ไหมว่ามันยากตรงไหน คือยากตรงที่ mastery ของเราเนี่ยกว่าจะเก็บได้แต่ละ mastery เนี่ยคือนานมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเลเวล 751 แล้วนะ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนผลปีศาจได้แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนผลปีศาจเนี่ยผมขอไปสู้กับบอสดูนะครับ บอสที่มีชื่อว่าไดมอนด์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยบอสน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ นี่ใช้ skill Z ไปก่อนเลยนะครับเอ๊บโอ้ โอเคโอเค ผมไม่ตีแล้ว โอเค เรามาอยู่ในวงล้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มเลยกันแล้วกันนะครับ ว่าผมจะได้ผลอะไรฟาร์มเลเวลต่อไปนะครับ โอเค สุ่มเลยปึ๊บ มาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรนะ เอาผมอยากได้เป็นผลสายโลเกีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากได้ผลแมกมาโอ้โห ไม่ได้ไม่ถึง โอเค ได้เป็นผลผลมีดนะครับ ผลมีด หรือว่าผลบากี้นะครับงำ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 ผลปีศาจผลนี้นะครับ ผมยังไม่เคยใช้ฟาร์มมาก่อนเลยนะ เนี่ยปึ๊บเอ้ยแต่เอ้ย skill มันเท่ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคนผมรู้สึกว่าผลนี้มันจะดีนะ เพราะว่ามันตีธรรมดาได้อะดูดิทุกคนเนี่ยเออมันตีธรรมดาได้เว้ยเป็นผลที่โคตรแจ๋วเลยอะแล้วก็ mastery เนี่ยคือใช้นิดเดียวเองนะโอเคเอ้ยอุ้ยฟาร์มเร็วกว่าผลสายฟ้าอีกดู skill X นะครับ เนี่ยหมุนอย่างนี้เลยเว้ยส่วน skill C เนี่ยดูดิครับทุกคน เนี่ยเหมือนมันจะเป็นปลาแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับโอ้โหแบบโคตรเท่โคตรเกรียนอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้คือ skill บินเหรอเดี๋ยวเราไปลองสู้กับบอสดีกว่านะครับทุกคนนี่บอส diamond ที่เดิมเลยนะเปิดกันก่อนเลยนี่ไงเอาดิตีธรรมดามาอาจจะต้องใช้เวลาในการตีอยู่นะฮะเพราะว่าเลือดมันเยอะมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายถ้าเราตายนี่มันอาจจะรีเลือดก็เป็นไปได้นี่ไงหวังว่าเลือดมันจะไม่รีนะโอเคเลือดมันไม่รีนะดีเลยอย่างงี้เอาดิ โอ้ยโอเคเรียบร้อยกว่าจะคิวได้โอเคครับตอนนี้นะครับผมเลเวล800แล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลปีศาจอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะได้ผลปีศาจไหนในการฟาร์มนะครับผลที่ผมอยากได้นั่นก็คือผลไฟผลแสงอย่างเงี้ยมันใช้ฟาร์มดีอยู่นะโอเคมาดูกันจะได้ผลอะไรนะฮะปึ๊บปึ๊บใกล้ละเฮ้ยทีเล็กเหรอโอ้โห เดี๋ยว นี่มัน ผลบอมนะครับโอ้โหได้ผลโคตรเกลืองำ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 โอ้ทุกคนดู skill ดิเดี๋ยวลองฟาร์มดูก่อนนะครับว่าจะฟาร์มได้ไหมนะฮะระเบิดต้มskill X ทำอะไรวะลืมแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหมันใช้ฟาร์มแทบจะไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวลองใหม่นะตามจริงเรา poke อยู่ข้างบนนี้ก็ได้นะแต่ว่า skill ดาบอ่ะมันโดนเราเว้ยอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าใช้ฟาร์มได้อยู่ผมอยากรู้เหมือนกันแหละว่า skill V ของผลบอมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะอ๋อ skill V มันคือการระเบิดตัวเองเว้ย อ๋อแรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้อุ้ยแบบนี้ก็ฟาร์มเร็วอยู่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนเราจะขาดอะไรไปบางอย่างนะอ๋อผมรู้แล้วว่าขาดอะไรผมลืมทำฮาคิสังเกตนะอยู่ที่โลกแรกอะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปที่โลกแรกก่อนกันแล้วกันนะเพื่อทำฮาคิสังเกตนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก่อนที่จะทำฮาคิสังเกตเนี่ยคือเราต้องมาตีบอสแชงคูดก่อนนี่ครับโอเคผมได้ไปทำกุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเปิดเลยปึ๊บเรียบร้อยฮะโอ้โหแชงคูดยังไม่เกิดเรียบร้อยนะครับอุ้ย drop item นะครับเซเบอร์เดี๋ยวเราเลยครับมุ่งหน้าไปเกาะที่จะซื้อฮาคิสังเกตกันเลยกันนะครับนั่นก็คือเกาะแห่งท้องฟ้านะเรามาหาอุซบแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราจะซื้อฮาคิสังเกตเลยกันแล้วกันนะฮะเรียนรู้ปุ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็ได้ฮาคิแห่งการสังเกตมาแล้วนะบอสเจเรมี่เหรอนี่โดนผลบอมหน่อยเป็นไงนี่ชาร์จแป๊บขอชาร์จแป๊บเฮ้ยเกือบตายเรานี่แหละเกือบตายวิลบนี่ไงเฮ้ยเรามีฮาคิสังเกตนี่ว่าลืมไปเฮ้ยโอ้โหคิดว่าตายเรียบร้อยนะครับเราชนะได้แบบชิวๆเลยนะโอเคครับตอนนี้นะครับผมเลเวล852แล้วนะตอนนี้ผมสามารถที่จะเปลี่ยนผลปีศาจได้แล้วนะครับโอเคไปเปลี่ยนกันเลยปึ๊บตอนนี้นะครับผมก็อยากได้ผลเป็นสายโลเกียอยู่เหมือนเดิมนะปึ๊บจะได้ผลอะไรนะเฮ้ยทีเล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยผลสปริงเหรอเดี๋ยว โอ้โหได้เป็นผลหัวใจนะครับทุกคนได้เป็นผล love งำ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 โอ้โหผลนี้เรายังไม่เคยใช้เลยนะครับ mastery นี่คือมี0เลยนะไอ้มี1นะครับมี1ก็คือใช้ได้แค่ skill เดียวนะนี่คือ skill Z นะครับ โอ้มีระเบิดด้วยอุ้ยก็แรงอยู่นะครึ่งหลอดเลยอะถือว่าแรงนะครับไหนๆขอลองใช้ skill X หน่อยละกันนะครับเป็นธนูนะรอบนี้เป็นธนูนะฮะยิงออกไปดิ เฮ้ยมีใส่โค้งด้วยปึ๊บยิงไปอย่างนี้เลยกลางวงนะ แล้วก็ skill Z ต่อโอ้โห โคตรแรงเฮ้ยทุกคนผมเห็นความโหดของผล love แล้วคือมันขี่นกเนี่ยแล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยเนี่ยยังเกรียนอ่ะทุกคนดู skill C ของผลหัวใจนะครับโอ้โหดูตึบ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 นะฮะของแสงนะครับแต่ว่าแรงนะก่อนต่อไปที่เราจะไปฟาร์มนั่นก็คือ Green Zone นะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปก็แล้วกันนะครับผมจะฟาร์มอยู่ที่นี่แหละจนกว่าจะเวล900นะฮะตอนนี้นะครับผมเลเวล900แล้วครับโอเคเราไปเปลี่ยนผลปีศาจกันดีกว่านะฮะปึ๊บขอผลดีๆขอผลดีๆเพราะว่าโลก2มันฟาร์มยากมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้คิดว่าได้ช้างแมงมอสนะ โอ้โหได้เป็นผลประตูนี่ครับทุกคนถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับได้เป็นผลประตูเนี่ยผลนี้ก็หลักล้านเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าผลเนี้ยมันจะใช้ฟาร์มได้หรือเปล่านะครับโอเคกินเลยก็แล้วกันนะฮะงำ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 ทุกคนดู skill ของผลประตูดิแต่ละ skill เนี่ยใช้ mastery อย่างเยอะโอ้โหทุกคนดูดิคือตัวละครมันใช้ฮาคีได้ด้วยแถบใช้3ดาบอะเดี๋ยวลองลากดูนะไม่รู้ว่าจะตีได้หรือเปล่านะอ๋อลองใช้ skill Z ดูนะครับไม่รู้ว่าจะโดนกี่ตัวนะ โอ้โหอะแค่นี้โดนแค่ตัวเดียวเนี่ยนะโอ้ตายอีกผมรู้สึกว่าผลเนี้ยมันจะฟาร์มยากมากๆแล้วฮะอยากเปลี่ยนผลปีศาจจังพอมี skill F เนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะทุกคนดูดูดิ skill F เนี่ยคือมันทำ damage หมู่นะเนี่ยโอ้โห เรามาสู้กับบอสฟูจิดีกว่านะครับเฮ้ยเรียกอุกกาบาตมาโอ้โหตายเลยเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวลงหลุมไปลงหลุมไป <laughs> บอสงงเฮ้ยผลประตูนี่มันก็โหดเอาเรื่องนะเนี่ยโรงงานเกิดครับทุกคนโรงงานเกิดไม่รู้ว่า damage ของเราเนี่ยแม่งจะพอตีโรงงานหรือเปล่าเนี่ยฮะก็คือผมใช้ได้แค่มันในการตีโรงงานเหลืออยู่ 4,000 แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะปึ๊บ เรียบร้อยโอ้ คุ้มไม่ได้กับการที่เราไปตีเนี่ยได้เป็นผลหนามโอ้โหไม่คุ้มเลยเอาล่ะและตอนนี้นะครับเลเวลผมอยู่ที่950ละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลปีศาจกันนะฮะรอบนี้นะครับผมอยากได้เป็นผลแสงนะมาดูกันว่าจะได้ผลอะไร ผลอะไรผลอะไรเฮ้ยอย่าบอกนะได้ผลเสือเดี๋ยว เฮ้ย ผลเสือโอ้โห เราเลเวล950เองได้ผลเสือโอเคตอนนี้นะครับผลระดับแดงเนี่ยได้ออกไป1ผลแล้วนะครับก็คือผลเสือนั่นเองโอเคออกมาจากกระเป๋าเลยก็แล้วกันนะครับโอ้ผมเสียดายอ่ะทำไมต้องมาได้ตอนนี้ด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับกินไปเลยก็แล้วกันนะงำงำงำเดี๋ยวเรานะครับไปที่เกาะต่อไปดีกว่านะฮะอยู่ตรงนี้เลยลากซอมบี้มานะครับเอ้ยตกตามงี้ก็ได้กันโอเค skill ปลดล็อกแล้วนะครับ skill X อ่ะลองใช้เลยเน่เน่เน่ลองดูใหม่นะ skill X ขาววายุ โอ้โหโคตรเท่ลองดู skill C หน่อยเลยแกนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยวู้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 เฮ้ยทุกคนอันนี้ผลไม้อะไรวะตอนแรกผมก็นึกว่าผลปีศาจเลยครับเนี่ยมันสามารถเก็บได้ด้วยดีครับผมโอเคลองเก็บมาดูนะอุ้ยมี warp เข้าตัวเราด้วยใครที่รู้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่ามันคือผลไม้อะไรตอนนี้นะครับผมเลเวล 1,000 ละผมบอกเลยว่าผลเสือเนี่ยใช้ฟาร์มแบบสนุกมากเลยนะครับ skill มันเนี่ยเท่มากเลยแต่ว่า mastery ของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดล็อก skill V นั่นก็คือแปลงร่างได้นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนผลปีศาจเนี่ยผมขอไปเปิดประตูโดฟาแล้วก็ตีโดฟาก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปที่เกาะคาเฟ่กันก่อนเลยก่อนที่เราจะเปิดประตูโดฟานะครับเราต้องเอาผลปีศาจเนี่ยที่มีราคาหลักล้านขึ้นไปเนี่ยเอามาคุยกับเจ้าบ่อนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ผลในกระเป๋าได้หรือเปล่านะครับผมจะเอาผลปีศาจนะครับเอาเป็นผลสั่นสะเทือนก็แล้วกันนะฮะลองคุยดูนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเฮ้ย ได้นะครับทุกคนได้รับสิทธิ์การเข้าถึงโอเคได้นะครับได้คิดว่าไม่ได้แล้ว โดฟามิโกอ้าวก็คือโดฟายังไม่เกิดเนื่องจากที่เราเนี่ยเอาผลสั่นสะเทือนเนี่ยไปเปิดประตูโดฟานะครับเราต้องเอาผลสั่นสะเทือนเนี่ยออกจากวงล้อด้วยนะครับออกไปนะครับนี่เรียบร้อยนะครับลบไปแล้วเนาะอุ้ยลืมไปเรามีฮาคิสังเกตเฮ้ยทำไมเลือดมันรีวะเฮ้ยเลือดโดฟารีวะ คือแปลงร่างอย่างนี้เหรอโอ้โห โดนเต็มๆผมตายแล้วพี่สองแล้วนะเตะไปอุ้ยปลดล็อกเรียบร้อยนะครับโอเคทุกคนเรามาเปลี่ยนผลปีศาจกันดีกว่านะปึ๊บนี่สุ่มไปเลยนะครับมาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรนะรอบเนี้ยรอบที่แล้วก็ได้ผลระดับแดงนะเฮ้ยจะบอกนะว่าผมได้ระดับแดงอีกเฮ้ยผมได้ผลทีเล็กนะครับทุกคนเฮ้ยได้ระดับแดงมา2รอบติดเลยนะรอบที่แล้วเราใช้เป็นผลเสือรอบนี้เราใช้เป็นผลทีเล็กมันใช่หรอผลแดงออกติดต่อกัน2ผลนะเราใช้ผลเสืออยู่ โอเคยำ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 ผลทีเล็กเนี่ยคือโลกแรกนะครับเราฟาร์ม mastery ไปแล้วนะก็คือฟาร์มได้แค่128นะครับ mastery เฮ้ยเจ้าเกิดมีเลือดเยอะจังวะเจ้าทะเลไม่รู้ว่าเราตีเข้าหรือเปล่านะผมว่าผมขึ้นเกาะก่อนดีกว่านะครับโอ้ตายทีนี้เจ้าทะเลก็หายดิโอ้เจ้าทะเลหายเลยผลทีเล็กนี่ก็ฟาร์มง่ายอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยแถมมี mastery ให้ผมอยู่แล้วนะครับก็ใช้ skill ได้ตั้ง3 skill เนี่ยตามจริงแค่ตีธรรมดาก็ฟาร์มได้สบายแล้วนะทุกคน skill F ปลดล็อกแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะปึ๊บกดเลยแล้วกันนะครับมีชาร์จด้วยโอ้โหเป็นการกระโดดนะทำ damage ด้วยนะครับเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องผมว่า skill V เนี่ยไม่น่าจะใช้ได้นะ <laughs> เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนผลก่อนแน่นอนเลยถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผลปีศาจอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมเลเวล 1050 แล้วนะมาที่วงล้อสุ่มผลปีศาจนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับปึ๊บนี่มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้ผลอะไรในการฟาร์มนะเฮ้ยผมไม่เอาผมไม่อยากได้ผลบาเลียไม่เอาไม่เอาโอเค ได้ผลควรนะครับถือว่าดีเลยงำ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 โอเคขอดูหน่อยผลนี้นะครับผมเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับในโลกหนึ่งนะ mastery ก็คือปลดล็อกทุก skill ได้แล้วนะตอนนี้นะครับคือมอนมันตีเราเข้านะเพราะว่าเลเวลเราเนี่ยคือพอๆกับมันนะเราต้องเลเวลเยอะกว่านะครับในโลก2เนี่ยมันจะมีการทำเผ่าอยู่นะครับทุกคนคือทำเผ่า V3 นั่นเองนะครับดูจากตัวละครของผมแล้วเนี่ยผมน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยก็แล้วกันนะครับผมต้องไปเกาะพืชก่อนนะฮะผมต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะฮะฉันไม่คิดว่าคุณจะพร้อมในตอนนี้อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะอ๋อผมนึกออกแล้วนะครับว่าทำไมไม่ได้ผมต้องกลับไปที่คาเฟ่ก่อนหรือว่าผมต้องทำเคสตัวนี้ก่อนนะฮะทุกคนเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยให้คิวมอนนะครับ50ตัวเนี่ยทำได้ตั้งแต่เวล850เนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เล่น Blox Fruits มานานนะฮะเรียบร้อยนะครับผมคิวครบ50ตัวแล้วส่ง quest กันก่อนนะครับดูเหมือนว่าจะมีอีก quest นะครับนั่นก็คือกำจัดเจ้าตัวเจอรี่นะครับทุกคนโอเคเราจะไปทำตามนะฮะปึ๊บ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะฮะฉันแพ้กับนายแล้วโอเค ผมต้องหาตัวตัวหนึ่งใช่ไหมที่มีสัญลักษณ์นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแคปรูปไว้นะครับต่อไปก็มาที่โคโลเซียมนะครับเท่าที่ผมดูมานะฮะก็คือเราต้องปลดกรงนะครับให้พวกทหารนี้ออกมานะครับต่อไปเราก็วิ่งชนนะครับตัวอักษรนะครับตามที่โต๊ะนั้นเรียงไว้ให้เราเลยนะเดี๋ยวผมขอดูรูปแป๊บนะอันแรกเป็นตัว Y นะฮะอันที่2คือตัวนี้ปึ๊บอันที่3นี่ไงอันที่4ปึ๊บ F ปึ๊บ H แล้วก็นี่ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ไงเราได้แล้วนะฮะปึ๊บดูเหมือนว่าเราจะได้ item มาด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นหมวกนะใส่เลยโอเคผมกลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้แล้วเนี่ยปึ๊บลองคุยดูดิ ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะคุยได้แล้วโอเคเรากดทำไปเลยเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือให้เรานะครับไปเก็บดอกไม้ทั้งหมด3สีนะจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาก่อน เกาะนี้นี่ไง ได้แล้วนะครับสีแดง สีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นการคิวบอลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะปึ๊บ โอเคได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ยคือหาได้เฉพาะตอนกลางคืนนะเจอแล้วครับดอกไม้สีน้ำเงินนะเก็บเลยเลยแกนะฮะกลับมาส่งเคสครับปึ๊บจ่ายไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เป็นแล้วนะฮะได้เผ่ามนุษย์ V2 แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำ V3 กันต่อเลย V3 นี้น่าจะทำแถวๆนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีห้องลับอยู่นะโอ้ตรงนี้ไงพูดไป ดูเหมือนว่า quest นะครับจะให้เราไปจัดการบอสเจเรมี่นะครับแล้วก็ฟูจิโทระแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นไดมอนด์นะฮะเราเริ่มจากตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยก็แล้วกันนะฮะนี่คือบอสไดมอนด์เนาะเรียบร้อยครับนี่ได้แล้ว1ตัวปึ๊บเรียบร้อยฮะต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับบอสฟูจิโทระปึ๊บ เรียบร้อยครับครบแล้ว3ตัวตอนนี้ผมก็สามารถที่จะทำเผ่ามนุษย์ V3 ได้แล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยครับเสียเงินไป2ล้านบาทนะครับในการอีโวเผ่านะฮะแล้วก็ได้ skill มาด้วยนะครับเดี๋ยวลองกดดูนะ ปึ๊บ อุ้ยโคตรเท่ทุกคนดูโอ้โหแบบตรงหัวใจเรานี่เต้นแบบแรงขึ้นนะครับตึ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 บเลยนะเอาล่ะตอนนี้นะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนผลปีศาจในการฟาร์มได้แล้วนี่ฮะปึ๊บมาดูว่าผมจะได้ผลอะไรผมอยากได้ไปบนแสงนะตอนเนี้ยปึ๊บอ่ะเฮ้ยจะบอกนะ เฮ้ย ผลอะไรวะเนี่ยเอาเป็นผลหิมะนะผลนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ mastery ผมก็ต้องฟาร์มใหม่อีกงำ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 ชูริเคน บุ้มอุ้ยแรงแรงแรงเนี่ย 2-3 ทีก็น่าจะตายนะเนี่ยแค่มี skill F นี่ก็ชิลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนคือมันดันมอนแล้วก็ damage แรงมากเลยนะคือปล่อยค้างได้เลยอ่ะแต่ข้อเสียมันก็คือมอนมันกระเด็นแค่นั้นเลยเดี๋ยวบอสสโมเกอร์ทำไมมันเปลี่ยนไปนี่ครับคือทำไมถือลูกตุ้มอย่างนี้วะถ้าที่ผมจำได้เนี่ยสโมเกอร์มันจะใช้เป็นกระบองไม่ใช่เหรอเฮ้ย ผมโดน skill แต่ว่ามันตีเราแทบจะไม่เข้าเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าพวกบอสเนี่ยมันจะมีอาวุธ drop ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้ดีครับถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผลอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมเลเวล 1151 แล้วนะปึ๊บได้เป็นผลอะไร อุ้ยอย่าบอกนะว่าได้ผลแมกมาเอ้ยผลนี้ดีเลยอยากได้อยู่พอดีนะอ๋อเรียบร้อยครับได้เป็นผลแมกมานะครับเป็นสายโลเกียด้วยแล้วเราฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้ด้วยนะครับครึ่งร้อนครึ่งเย็นอ่ะงำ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 ผลแมกมาเนี่ยผมฟาร์ม mastery ใช้ได้ทุก skill แล้วนะครับทุกคนเนี่ยผมฟาร์ม ตั้งแต่โลกหนึ่งนะโอ้แต่ว่ามันก็มีความยากอยู่เลยครับเนี่ยถึงเราเป็นผลสายโลเกียนะครับแต่ว่ามอนมันตีเราได้อ่ะอ๋อ skill ดำดินนะครับนี่ skill นี้แหละโหดที่สุดแล้วแหละสำหรับผมอ่ะเนี่ยมันแบบดำดินแล้วก็คิวได้อ่ะโอ้โหแต่ว่าเราก็โดน damage โจมตีอยู่ดีนะเนี่ยมันต้องแบบนี้สิเราใช้ผลแม็กบ้านะครับต้องฟาร์มที่เกาะลาวาเนี่ยมันจะได้เข้ากันเลยนะฮะก็คือพลังของเรานะครับเป็นคนสร้างลาวาพวกนี้เองนี่กูจะเบียวไปไหนวะ ฟาร์มได้แป๊บเดียวเลยครับผมก็เลเวล 1,200 แล้วนี่ฮะเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะได้ผลปีศาจอะไรในการฟาร์มนะสุ่มเลยปึ๊บตอนนี้ผมอยากได้ผลดีๆนะในการฟาร์มเพราะว่ามันเริ่มยากขึ้นแล้วโอ้เดี๋ยวนี่เหรอผลดีๆอ่ะโอ้ผมได้เป็นผล rocket นะฮะงำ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 ถึงผลปีศาจผมจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า status หรือว่า stat ของผมเนี่ยผลปีศาจเดี๋ยวผมอัพไปตันแล้วนะฮะ 2,600 แล้วอ่ะดูดิผมว่าในการฟาร์มก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่หรอกประเด็นก็คือผล rocket ผมยังไม่เคยใช้ดิ mastery ยังไม่ได้ปลดล็อกสัก skill เลยมีแค่ skill Z นะโอ้ผมว่ามันฟาร์มยากแล้วผล rocket ก็พอใช้ฟาร์มได้อยู่นะครับแต่ว่ามันต้องเล่นควบคู่กับฮาคิสังเกตนะมันถึงจะเล่นได้นะฮะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็จะตายแล้วเนี่ยเรียบร้อยฮะถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผลปีศาจอีกแล้วนะครับปึ๊บ ขอผลโลเกียผลโหดๆมาหน่อยดิ เอ้ยขอผลแสงผลแสงไปอีกนิดนึงได้เป็นผล spin นะฮะทุกคนงำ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 ผล spin เนี่ยผมเคยใช้มาแล้วนะครับในโลกหนึ่งคือตอนนี้ผมก็ไม่ต้องฟาร์ม mastery นะครับก็สามารถใช้ได้ทุก skill เลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ดูดิครับว่ามันจะแรงไหมอุ้ยก็ใช้ได้นะก็ถือว่าแรงอยู่นะครับใช้ฟาร์มได้อยู่แต่รู้สึกว่ามันจะเบาๆนะฮะถ้าเป็นผลอื่นเนี่ยอาจจะตายแบบด้วย 2-3 skill นะอันนี้คือเราใช้แบบ 2-3 รอบละยังไม่ตายเลยแต่มันก็ใช้ฟาร์มได้นะเอาจริงไหมแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผลปีศาจอีกแล้วนะครับผมเรามากันที่วงล้อสุ่มผลปีศาจครับตอนนี้ผลปีศาจเหลืออยู่18ผลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้ผลปีศาจอะไรในการฟาร์มนะสุ่มเลยปึ๊บมาผมอยากได้ผลเวนอมแล้วตอนนี้มาผลช้างก็ได้ เฮ้ย ผลอะไรเนี่ยโอ้ได้เป็นผลหลักล้านนะครับผลหลักล้านเลยผลเนี้ยยืนเลยแล้วกันนะครับงำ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 คือผลเนี้ยผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับทุกคนเนี่ยยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยลองดู skill หน่อยดิ <laughs> skill เหมือนเป็นการต่อยอะไรสักอย่างนะครับเราปลดล็อก skill ที่2ได้แล้วนะครับเป็น skill F ลองใช้ดูนะ โอ้ skill F ก็คือการ teleport นะเหมือนเป็นการ warp เข้าไปเนี่ยพอได้ skill X มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะเฮ้ยทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะมีตัวอันนี้อยู่ด้วยนะครับคุณอยากรู้ไหมว่าอะไรเนี่ยที่คุณเก็บมาทั้งหมดลองกดดูนี่ฮะอ๋อตอนนี้คุณมีอยู่141อัน แล้วมันสามารถเอาไปซื้อของได้หรือเปล่าคุณต้องการซื้อเหมือนจะเป็นหน้ากากนะครับทุกคนลองแลกเปลี่ยนดูดิครับซื้อมาแล้วนี่ฮะโอ้โหเอาเรื่องดิครับเท่อยู่เท่อยู่ทุกคนดู skill C ของผลนี้นะ skill แบบโคตรเท่อะดูดิครับเปิ๊บเป็นการบีบอัดนะครับเป็นลูกเล็กๆแล้วก็ระเบิดอะอย่างเท่โอ้ระหว่างที่ผมนะครับกำลังย้ายเกาะที่จะฟาร์มเนี่ย เจ้าทะเลเกิดนะฮะทุกคนแล้วผลนี้มันตีเข้าไหมวะผลนี้ตีได้นะทุกคนเยี่ยมเลยผลคุมะเนี่ยมันดีจริงนะโอเคผมจะตีอยู่บนเกาะนี้แหละหลบครับหลบ ตูนว่ะโอ้ตายอะไรวะหายอีกแล้วเอาเฮ้ยเกิดอีกแล้วโอ้เวลาโดนขับรามนี่คือเจ็บอ่ะโอ้ผมว่าไม่น่าฆ่าได้หรอกไม่ได้คิวได้หรอกผมยอมแพ้นะฮะโอ้เรียบร้อยนี่ไงตายเลยกูจะถึงเกาะไหมวะเนี่ยไม่ต้องเกิดมาอีกนะเจ้าทะเลอ่ะเดี๋ยวจะไม่ถึงเกาะเอาเรามาฟาร์มกันต่อที่เกาะนี้นะครับทุกคนเป็นเกาะปราสาทนะก่อนเราจะฟาร์มเนี่ยเราต้องเปลี่ยนผลปีศาจกันก่อนนะครับเพราะว่าเลเวลผมถึงที่จะเปลี่ยนผลแล้วเนาะปึ๊บสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับมาขอผลดีๆขอผลดีๆนะฮะในการฟาร์มเฮ้ย คุณเวนอมคุณเวนอมเวนอม ถึงไหมโอ้ไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผลเนี้ยเป็นผลทรายเป็นผลสายโลเกียใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้งำงำงำผลนี้ผมเคยใช้ตั้งแต่โลกหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนี่ skill เราก็ไม่ต้องมาฟาร์ม mastery แล้วนะใช้ได้เลยและในปราสาทนี้นะครับจะมีบอสอยู่ก็เป็นบอสคูซันนั่นเองนะครับเปิดเลยเปิดหาที่สังเกตอะไรน้องโจมตีเราไม่โดนหรอกนะโอ้ยโดนแช่โอ้โหตายเลยเรียบร้อยตุ้ม โอเคเรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผลปีศาจกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 1,400 แล้ว ไปกันที่วงล้อเลยนะครับสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับปึ๊บมาผลแมมมอสผลแมมมอสผมอยากได้นะ เฮ้ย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 โอ้โห ได้เป็นผลไฟนะครับทุกคน โอเค ได้ผลไฟก็ถือว่ายังดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายโลเกีย damage แรงด้วยงำงำงำผลไฟนะครับ ผมเคยใช้อยู่ที่โลกแรกแล้วนะครับ mastery ผมเลยไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับปลดล็อกทุก skill แล้วนะ นี่เห็นไหมมอนมาตีผมไม่เข้าด้วยนะฮะ โคตรดีเลยอ่ะ นี่ก็คือเกาะสุดท้ายที่เราจะฟาร์มนะครับถ้ากว่าจะฟาร์มถึง 1,450 เนี่ย ก็นานอยู่เหมือนกันนะเกาะเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนผลปีศาจได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผลปีศาจกันนะฮะ และนี่ก็จะเป็นการหมุนวงล้อครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะฮะทุกคน มาผลที่ผมอยากได้นั่นก็คือผลของแมมมอสนะ มาดูกันว่าผมจะได้ไหมนะฮะปึ๊บสุ่มเลย มาผลแมมมอสนะฮะผมแมมมอส ได้ไหมได้ไหมอุ้ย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  เฮ้ย ได้เป็นผลฟีนิกซ์นะครับทุกคนโอเคก็ได้อยู่นะ ผลสุดท้ายเป็นผลฟีนิกซ์นะฮะงำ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 ผลนี้นะครับผมยังไม่เคยใช้ฟาร์มมาก่อนเลยนะฮะดู mastery คือใช้ได้แค่ skill เดียวอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าผลนี้จะมี damage หรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นผลที่เป็นผล heal ก็ได้นะแบบ heal แต่เด้งเลือดอย่างเดียวนะครับลองดู skill หน่อยละกันนะครับ skill Z โอเคเป็น damage อยู่เป็น damage โอ้โหทำไมกระเด็นไกลยังอ่ะเฮ้ยปลดล็อก skill F ได้แล้วนะฮะ skill F เป็นไฮบริดนะครับนั่น ก็คือ skill เบนแหละเอาง่ายๆโอ้โหทุกคนดูดิ skill X ก็คือการ heal เลือดนะแล้วมันทำ damage ได้ไหมเหมือนมันจะมี damage อยู่นะครับเนี่ย skill X อะทั้ง heal เลือดเราแล้วก็ <laughs> ลด damage ศัตรูนิดนึงอะนิดเดียวจริงๆนะเฮ้ยทุกคนผมเก็บกล่องแล้วได้เอดี้ด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวมันคือคาถาไว้เสกหนวดดำเนี่ยโอ้แล้วผมกะว่าจะไปตีบอสไทเดนนะฮะไม่ใช่ดิใช่บอสไทเดนหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นบอสของเกาะสุดท้ายผมกะว่าจะไปตีนะฮะแล้วไปเก็บได้ก่อนอีกเอาไงดีเดี๋ยวเราไปตีหนวดดำกันก่อนกันแล้วกันนะฮะเสกเลยกันแล้วกันปั๊บเลือด300,000อ่ะเลือดคือเยอะเยอะกว่าเจ้าทะเลอีกลองดูไม่รู้ว่าจะตีนานสักเท่าไหร่นะโอ้แทบจะไม่เข้าเลยสงสัยต้องตีอีกนานอ่ะและอีกนิดเดียวเว้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกทีเดียวเท่านั้นปั๊บเรียบร้อยยินดีด้วยถึงเลเวล 1,500 พร้อมที่จะไปโลกต่อไปแล้วนี่ครับโอเคคือตอนนี้ ผมจะไปตีเจ้าตัวไทเดนที่เกาะสุดท้ายนั้นก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเลเวล 1,500 แล้วนะผมเลเวล 1,503 แล้วนะครับผมไม่ไปตีและไอตัวบอสตัวนั้นน่ะโอเคเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยทำนานมากๆเลยนะครับไหนว่าจะหาผลปีศาจมาใส่วงล้ออีกแล้วก็มาฟาร์มอีกนะครับคือนานมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ได้สุ่มผลมังกรนะฮะ
Perfect.